เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ling Noy Channel นะคะ วันนี้ลิงน้อยก็จะพามาดูเว็บดูวิดีโอกันนะคะ ตามที่ EP แรกนะคะ ลิงน้อยได้ทำการสมัครเข้าไปในเว็บนี้นะ แล้วก็ถอนเงินมาแล้วฟรี 30 บาทนะคะ จากนั้นลิงน้อยก็เลยสมัครเป็น VIP ของเว็บนี้ไปนะคะ วันนี้ลิงน้อยจะมาดูวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะก็กดเล่นวิดีโอนะคะ เลือกไปที่วิดีโอที่เราต้องการดูก็คือ N คือ VIP นะคะ เว็บนี้นะคะจะสามารถดูวิดีโอได้ 1 วิดีโอนะคะต่อวันนะคะ จะได้ 30 เหรียญนั่นเอง วิดีโอนะก็จะประมาณไม่เกิน 20 หรือ 30 วินาทีนะคะ เนี่ยค่ะ ลิงน้อยก็ทำการดูวิดีโออยู่ ดูไปเรื่อยๆนะ หลังจากที่วิดีโอจบนะคะ มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้ พอกดแชร์ปุ๊บมันจะขึ้นว่าเราได้เหรียญมาแล้ว 30 เหรียญนะคะเพื่อนๆ จากนั้นลิงน้อยก็จะทำการไปถอนนะคะ จะเริ่มถอนได้ที่ 100 เหรียญนะคะ ลิงน้อยเก็บมาได้แล้ว 120 เหรียญนะ ลิงน้อยก็ทำการกดถอนเลย หลังจากนั้นนะคะ ระบบมันก็จะถอนเงินให้เราอย่างสำเร็จนะคะ แต่ว่าลิงน้อยทำการถอนไปช่วงดึกกลางคืน ระบบมันก็เลยจะยัง pending ให้ลิงน้อยอยู่นะ แต่ว่าปกติถ้าเพื่อนๆถอนตอนเช้านะ มันจะเข้าเลยประมาณไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะสามารถดูวิดีโอได้ใหม่อีกครั้งก็คือในวันถัดไปเนาะ ก็จะได้ 30 เหรียญ ลิงน้อยนะคะ ลงทุนแบบ VIP นะ 7 วัน 300 บาทนะ พอครบ 7 วันแล้วเนี่ย เราจะได้ 220 บาท แล้วก็ได้เงิน 300 บาทคืนนะ เนี่ย ระบบก็โอนเงินมาให้ลิงน้อยเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆจะเห็นว่าได้แค่ 93 บาทนะ เพราะว่าถ้าเราถอน 100 นึงจะมีภาษี 7% เนาะ ก็จะเหลือแค่ 93 บาทนะคะ เพื่อนๆโอนให้เลย นี่ไง พอเช็คเข้าไปสถานะก็จะเป็น complete เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ สมัครก็สมัครใต้ลิงก์ด้านล่างของลิงน้อยได้เลยนะ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมรับฟังนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
Okay.